สวัสดีครับผม วันนี้เจอกันที่สวนนะครับผมสวนยาง พอดีเจอเห็ดนะครับผม เห็ดอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะเป็นเห็ดขี้วัวขี้ควายนะครับผมแต่เห็นสวยงามนะครับ ใหญ่เบ้อเริ่มเลยครับผม ไม่รู้กินได้หรือเปล่าครับ พอดีมาสวนยางครับมาหยอดน้ำกรด ครับผม นี่ฮะ ไม่รู้เห็ดอะไรนะครับผม ใครรู้จักบ้างครับผม แต่ไม่น่าจะกินได้นะครับผม ผมเห็นสวย ธรรมชาตินะครับผมดินสวยเห็ดก็ขึ้นนะครับผม อุดมสมบูรณ์นะครับผม จะดูไม่ยากนะครับผม ถ้าดินอุดมสมบูรณ์ก็เห็ดมันก็จะขึ้นนะครับผม สวยงามมากครับผม ก็ให้เพื่อนๆมา ชมเห็ดสวยๆนะครับผม บรรยากาศ นี่นะครับ ขึ้นบริเวณสวนนะครับผม ตามสวนยาง ตัวนี้ดอกใหญ่มากครับ จำมั่มนะครับผม ดอกใหญ่ๆ ก็กำลังขึ้นนะครับ สวยนะครับผม อุดมสมบูรณ์นะครับผม จะเป็นสวนยางนะครับผมข้างก็จะเป็นสวนมัน เช้าๆนะครับผม ครับการอุดมสมบูรณ์เห็ดก็ขึ้นนะครับ สวนก็ไม่มีสารเคมีนะครับผมใช้ตัดเอานะครับผมหญ้าเวลาขึ้นนะครับ เยอะเลยครับ อันนี้จะใหญ่กว่าเขาเลยครับผม ใหญ่เท่าหมวกกันน็อกเลยนะครับผม 3 จุด ก็เห็นสวยดีครับผมก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับผม นี่นะครับผม ไม่น่าจะกินได้นะครับผม เห็ดอะไรไม่รู้นะครับไม่รู้จักชื่อนะครับผม บรรยากาศเช้าๆที่สวนยางนะครับ ก็ขึ้นอยู่หลายจุดนะครับผม ก็กำลังจะขึ้นอยู่ โอเคนะครับ วันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม วันนี้ฝากคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ